สวัสดีค่ะ ยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยัง on tour ภาคเหนืออยู่นะคะ น้องซีธราธิปนะคะ เอิ้นอ้ายแนเดอนะคะ โดยมีน้องต้าวหยอง อัฟธนากรนะคะ แล้วก็เจ๋งเป้งบรรณทัศน์ แล้วก็พี่แม็ก นัตลินนะคะ ไข่งอ น้องบีบุษกรนะคะ แล้วก็นาราเนน แล้วก็ยังมี เต้ยอภิสิทธิ์ด้วยนะคะ เป็นหางเครื่องนะ เอิ้นอ้ายแหน่เด้อนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงาน ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ นี่ก็ฝนตกนะคะ แต่ก็ยังสู้นะคะนะ สู้ไม่ถอย ขอบคุณนะคะที่สู้เพื่อพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ น้องซีธราธิป น้องอัฟธนากรนะคะ ยังไงก็มาให้กำลังใจกันนะคะ เล่นที่ไหนไปที่นั่นนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปสวยๆจากยายwandee ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเต้ากอดแม่ เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินคืออายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแฮ ขอเสียงคนกลับไปวันนี้อย่างมีแฮงหน่อยเร็ว เขาถามว่ามีแฮงแปลว่าอะไร ที่ทอดอายนะเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้ที่ทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเต้ากอดแม่ เอออายนะเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เออคืออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแฮง กันรอบ้านหลังเมื่อวานได้มันแค่บางบางเป็นเรื่องเขาป่วยมันกันเลยแปลก